สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับวันเสาร์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากจะข่าวคราวเรื่องฟุตบอลไทยช้างศึกของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ ในนัดแรกนะครับ ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติบรูไนครับ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงเย็น ที่สนามเทอร์มินอลฮอลล์นะครับศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ก็ร่วมให้กำลังใจครับนักฟุตซอลทีมชาติไทยวันนี้นะครับลงพบกับทีมชาติบรูไน ถ่ายทอดสดนะครับทาง Facebook YouTube ช้างศึก Official แล้วก็ฟุตซอลไทยแลนด์ ก็ให้กำลังใจนะครับหลังจากที่เราไป พลาดท่านะครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลก ก็ไม่ถือว่าพลาดท่าหรอกครับมันมันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ อาโลก กล่าวขวัญถึงนะเกี่ยวกับทีมชาติ ฝรั่งเศสนะครั้งที่แล้ว ก็ทุกคนคงจำได้ดีครับ ครั้งนี้ก็มาแข่งขันในพื้นที่บ้านเรานะเป็น ฟุตซอลชิงแชมป์ในย่านอาเซียนของเราก็ให้กำลังใจกันได้ครับชาวโคราชวันนี้หกโมงเย็นครับ สำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับที่กำลังเตรียมตัวจะลงแข่งขันฟุตบอลใน ฟีฟ่าเดย์นะครับเดือนพฤศจิกายนเป็น International A Match วันที่สิบสี่เราจะพบกับทีมชาติเลบานอน ส่วนวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเราจะพบกับทีมชาติสปป.ลาว อันนั้นผมก็ได้พูดกันเกริ่นไว้ในคลิปที่แล้วแล้วครับคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องทีมเยาวชนของเรา ซึ่งนะครับผมเคยพูดถึงเรื่องทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ซึ่งได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย ที่จะแข่งขันกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในช่วงเดือนเมษายนไปแล้วนะครับ ว่าเราอยู่ในโถที่สองก็ถือว่าดีเลยครับโอกาสโอกาสที่เราจะเข้าไปในรอบลึกๆมีสูงและการผ่านเพียงหนึ่งรอบนะชนะสองครั้ง หรือชนะหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งก็มีโอกาสนะ ที่ผ่านเข้ารอบไปปุ๊บเนี่ยเข้าไปในรอบอ่า ต่อไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไปฟุตบอลโลกทันทีครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองนะเขาเอา โควต้าในเอเชียเราตั้ง แปดจุดห้า ทีมนะครับ สำหรับ ผลการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ เอเชียนคัพในรอบสุดท้ายนี่นะครับเขาจะเอาผลการแข่งขันนี่เลยว่าอันดับหนึ่งถึงอันดับแปดนะครับจะได้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่น ยู สิบเจ็ด ปี ทีมของเซอร์เด็ดนะครับก็มีโอกาสอย่างสูงเลยแล้วเราอยู่โถดีด้วยครับเราเราอยู่โถที่สอง คลิปนี้นะครับอยากจะมาพูดถึงเรื่องฟุตบอล ทีมชาติไทยชุดเยาวชนอีกทีมหนึ่งครับคือทีม ยู ยี่สิบ ของเรานี่แหละ ชุดของเอเมอร์สันเปเรรานะครับ ก็ชุดของธนกิจโชติเมืองปักแคแลนธนดรไรอัน นะครับที่ แสดงผลงานมาจริงๆแล้วผลงานของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เนี่ยก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยครับ สามารถเอาชนะได้นะครับ หลายทีมนะครับแทบจะทุกทีม ในย่านอาเซียนของเรา ก็ไปแพ้อินโดนีเซียแล้วก็มาแก้มือชนะอินโดนีเซียได้ในสนามบินกลางก็คือที่เกาหลีครับที่เกาหลีครั้งที่แล้วนะครับเราไปแพ้เกาหลีกับแพ้อาร์เจนตินา แต่เราสามารถเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียได้ ก็ถือว่าเป็นการล้างตา นะครับแล้วก็ทีมนี้ยังสามารถเอาชนะนะครับทีมชาติออสเตรเลียมาได้ด้วย ถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะจบที่อันดับสองนะครับโดยมีทีมชาติอิรักได้อันดับหนึ่งในรอบคัดเลือก นะครับแต่เราก็สามารถผ่านเข้ารอบได้ด้วยผลการแข่งขัน อันดับสองดีที่สุดหนึ่งในห้าทีมนะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบเข้าไปแข่งขันรอบสุดท้ายในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีรอบสุดท้ายนะครับ ที่จะแข่งขันกันที่ประเทศจีนนะ จะเริ่มการแข่งขันก่อนนะครับก่อน ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ จะแข่งรอบสุดท้ายกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ถึงนี้ครับ โดย เงื่อนไขตรงนี้นะ ยู ยี่สิบ จะยากกว่า ยู สิบเจ็ด นิดนึง เพราะว่าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เนี่ย เขาจะเอาเพียงสี่ทีมครับเป็นโควต้าไปแข่งขันฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายนะครับ ที่ประเทศชิลี ครั้งนี้นะครับทีมของเอเมอร์สันเปเรราเนี่ย ที่จริงแล้วในรูปแบบการเล่นก็อย่างที่เรารู้ครับว่าหลายๆคนบอกว่าเป็นการเล่นแบบหลังสามเล่นยากแต่ผมเห็นพัฒนาการนะครับการเปลี่ยนแปลงภายในทีมพอสมควร หลังจากที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ช่วงแรกที่ เปเรรามาคุมนะครับนักเตะอาจจะยังไม่เข้าขาหรือว่าเข้ากับแผนการเล่นได้นะแต่ระยะเวลาที่ปรับปรุงมาตลอดระยะเวลา สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นพัฒนาการของน้องๆเราดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ และที่สำคัญนะที่ผมจับตามองก็คือแครันธนาดอไรอันนะ เป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะ มีผลงานโดดเด่นทางด้านการทำประตูนะครับเขาเป็นศูนย์หน้า ตัวสำคัญเลยนะครับที่ทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนกระแสข่าวที่เป็นทางด้านที่ แฟนบอลหลายท่านอาจจะไม่ ค่อยชอบนะครับบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่นะ มันทำให้สิ่งเหล่านี้มันไปไปปิดบังสิ่งที่มันดีนะ มันทำให้กระแสสิ่งดีของทีมนี้มัน มันน่าเสียดายซึ่งผมพูดตลอดมาและผมเข้าใจตลอดมาและพยายามพูดในรายการตลอดว่า เด็ก ยู ยี่สิบ รุ่นนี้นะเยาวชนเรารุ่นนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน มีหลายคนที่เล่นดีแล้วก็ดีวันดีคืนด้วย และผลงานที่ผ่านมาเราเป็นรองแชมป์อาเซียนเช่นเดียวกันกับ ทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ที่ทุกคนชอบนะ เป็นทำผลงานได้เท่ากัน และที่สำคัญที่สุดก็คือผ่านเข้ารอบเหมือนกัน นะครับแต่ว่า ทาง ยู ยี่สิบ เนี่ยจะมีโอกาสไปฟุตบอลโลก น้อยกว่านิดนึง เพราะว่าเขาเอาแค่สี่ทีมนะในขณะที่ ยู เจ็ด เขาจะเอาตั้งแปดทีมครึ่ง สี่ทีมนี้นะครับ เป็นโควต้าที่ค่อนข้างจะโหดร้ายนะ <laughs> ผมดูแล้ว มันเหมือนกับยุคยุคก่อนหน้านี้นะที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราแล้วก็ย่านเอเชียของเรามีโควต้าแค่สี่ทีมครึ่งอะ ลักษณะเดียวกันเลยครับ คือจริงๆนะยูอื่นเนี่ยเขาแปดทีมหมดแล้วนะมีมียูยี่สิบนี่แหละ ที่เขาจะเอาแค่สี่ทีมนะที่จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ย ทำให้งานนี้เป็นงานงานข้าจะหินแล้วครับ งานหินงานโหดแล้วแหละสำหรับทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบชุดนี้ นะครับโดยทางเอเมอร์สันเปเรราแล้วก็ท่านผู้จัดการทีมนะครับก็ได้ติดต่อนะครับเพื่อที่จะเสริมทัพพอสมควรนะเพราะว่ายังมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นในหลายๆตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกองหลังมิดฟิลด์นะครับ ก็ดูว่าจะมีการเสริมทัพจากนักเตะ นะครับเข้ามาพอสมควรนะครับอาจจะเป็นลูกครึ่ง นะครับหรือเป็นนักเตะที่ค้าแข่งอยู่ตามต่างประเทศ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีครับเรารอคอยการเสริมทัพมาพอสมควรแล้ว จริงๆแล้วนักเตะที่มีอยู่ก็เล่นดีครับแต่ว่าถ้ามีการเสริมทัพเข้ามามันจะได้ตัวผู้เล่นที่หลากหลายมากขึ้นมีการ อ่าสับเปลี่ยนแผนการเล่นได้ดีขึ้นนะแท็กติกต่างๆลงไปมันก็จะได้ผลงานที่ดีขึ้น จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยทีมก็มีอาการตีบตันเหมือนกัน เล่นดีครับแต่ว่าบางครั้งบางแมตช์นะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแท็กติกนิดๆหน่อยๆเนี่ยมัน มันขยับยากครับถ้าเกิดเรามีตัวผู้เล่นไม่หลากหลายเนี่ย เพราะฉะนั้นการเพิ่มตัวผู้เล่นผมเห็นด้วยครับและมีข่าวคราวจะเพิ่มตัวผู้เล่นด้วย สำหรับครั้งนี้นะครับ ยู ยี่สิบ จะไปแข่งขันที่สหรัฐประชาชนจีนเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ในรอบสุดท้ายเนี่ย ค่อนข้างจะลำบากใจเลยครับเหนื่อยใจด้วย เพราะว่าไปครั้งนี้เราไปอันดับที่สองนะครับเราตกไปอยู่ในโถที่สี่ครับ โถที่สี่นะมันไม่ได้อยู่ในโถที่ที่สองเหมือนกับทีมชาติ ยู สิบเจ็ด นะครับ ยู ยี่สิบ เราอยู่โถที่สี่ในขณะที่ ทีมที่ได้อันดับหนึ่งในสายเราอิรักนะอยู่โถที่หนึ่งนะครับกระโดดไปไกลเลยนะ เราโถที่สี่ที่หนึ่งอิรักเขาอยู่โถที่หนึ่งเลย โถที่หนึ่งประกอบด้วยทีมชาติจีนครับอุซเบกิสถานอิรักแล้วก็ญี่ปุ่นครับ สำหรับโถที่สองนะครับประกอบไปด้วยเกาหลีใต้ออสเตรเลียอิหร่านจอร์แดน สำหรับโถที่สามนะครับ อินโดนีเซียซาอุดิอาระเบียซีเรียแล้วก็คีร์กิสถานครับ โถที่สี่นะครับ กาตาร์ไทยเยเมน แล้วก็เกาหลีเหนือครับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราน่าจับตามอง นะครับผมดูแล้วนะ ตั้งแต่โถที่หนึ่งมาถึงโถที่สี่เนี่ย ถ้าให้ผมกวาดสายตาดูนะโถที่หนึ่งเนี่ย จีนอุซเบกิสถานอิรัก ญี่ปุ่น ถ้าอิรักอยู่โถที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราแข่งขันกับอิรักค่อนข้างจะสูสีนะ จะมีทีมที่น่ากลัวมีอุซเบกิสถานกับญี่ปุ่นแต่จีนเนี่ยผมไม่ทราบว่า ยู ยี่สิบเขาเป็นอย่างไรแต่เขาไปอยู่ที่โถที่หนึ่ง โถที่สองเกาหลีใต้เนี่ยของดีอยู่แล้วครับออสเตรเลียอิหร่านโอ้โหครับมากองกันอยู่โถที่สองเนี่ยในรุ่น ยู ยี่สิบ นะ อันนี้คือทีม top top five ของเอเชียนะครับ เกาหลีใต้ออสเตรเลียอิหร่านเนี่ย
ก็รวมทั้งจอร์แดนที่เป็นทีมระดับสูงของเอเชียด้วย
สำหรับโถที่สามเนี่ยเพื่อนบ้านเราครับอินโดนีเซียซาอุดิอาระเบียซีเรีย แล้วก็คีร์กิสถานนะครับถือว่าเป็นทีมระดับกลางๆนะโถที่สาม ส่วนโถที่สี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนนะไม่ธรรมดานะ กาตาร์ ไทยเยเมนแล้วก็เกาหลีเหนือ ผมดูแล้วโถที่สี่ก็ไม่ได้อ่อนนะครับ เราไม่ต้องเจอกับกาตาร์เราไม่ต้องเจอกับเยเมนเราไม่ต้องเจอเกาหลีเหนือก็ถือว่าโชคดีอยู่นะ กาตาร์กับเกาหลีเหนือก็ก็ก็น่าจะแข็งแกร่งมากและเยเมนก็ไม่น่าจะธรรมดา ผมดูแล้วนะถึงแม้ว่าเราจะอยู่โถที่สี่นะครับ ถ้าเราจับตามองดูดีกวาดตามองดูดีเนี่ยโถที่หนึ่งก็มีอย่างทีมชาติอิรักซึ่งเราก็ต่อสู้ได้อย่างสูสีนะกับอิรักนะ ดังนั้นนะครับผมคิดว่าถึงเราจะอยู่โถที่สี่ ก็ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาส มันอยู่ที่ว่าเด็กไทยเราโค้ชเราเนี่ยแล้วก็กำลังใจจากแฟนบอลเราเนี่ย จะส่งกำลังใจให้เด็กไทยเราสมบูรณ์แค่ไหน โอกาสมีครับ เพราะผมดูแล้วโถหนึ่งถึงโถสี่เนี่ย พอๆกันครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโถเลยตอนเนี้ย คิดดูสิครับโถหนึ่งเนี่ยอุซเบกิสถานนะอิรักญี่ปุ่น ในขณะที่เราเล่นสูสีกับอิรักนะอิรักอยู่โถหนึ่งเราอยู่โถสี่ โถที่สองเกาหลีใต้ออสเตรเลียอิหร่านนะที่ผมอ่านมาคร่าวๆเนี่ย โถที่สามมีซาอุดิอาระเบียซีเรียนะครับ โถที่สี่สายเราเนี่ยโถโถล่างสุดเนี่ยท่านรู้ไหมครับว่ามีกาตาร์นะ อ่ามีเยเมนแล้วก็มีเกาหลีเหนือ ไม่แตกต่างหรอกครับ ผมดูแล้วนะทัวร์นาเมนต์นี้โถไหนก็โถไหนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราช่วยกันให้กำลังใจทีมชาติไทยนะครับ ถึงเราจะอยู่โถที่สี่แต่ผมดูแล้วแต่ละโถเนี่ย โอ้โหครับมันพอๆกัน มันมันก้ำกึ่งกันมากระหว่างโถหนึ่งถึงโถสี่ แยกกันแทบไม่ออกเลยอย่างเกาหลีใต้ออสเตรเลียกับอิหร่านนี่มามารวมกันอยู่โถสองเนี่ย นะครับมารวมมันอยู่ได้ไงผมก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นทีมชุดใหญ่ก็คือทีมในระดับที่ควรจะอยู่โถหนึ่งทั้งหมดนะครับแล้วก็โถที่สี่เราก็ยังมีทีมระดับสูงของเอเชียอย่างกาตาร์อยู่ด้วย และยังมีทีมที่เสือซุ่มนะเกาหลีเหนือ อยู่กับเราครับโชคดีที่เราไม่ต้องเจอเกาหลีเหนือกับกาตาร์นะ แล้วก็เราไม่ต้องเจอเยเมน มีโอกาสครับมีโอกาสถ้าเกิดว่าเราเตรียมทีมดีๆแล้วก็ผมคิดว่านะ ในการแข่งขันรอบสุดท้ายที่จีนครั้งนี้นะ เราควรจะมี passion ที่ค่อนข้างที่จะตรงได้แล้วครับ เราควรจะให้กำลังใจนักเตะไทยเราได้แล้ว เรื่องอะไรต่างๆนานาผมคิดว่าควรจะปล่อยจะวางกันลงได้แล้วครับ โอกาสต่อไปเนี่ยนะครับนักเตะทุกคนเป็นนักเตะเยาวชนไทยเรา มีอนาคตทุกคนครับ เราอย่าไป สร้างนะครับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดกระแสที่มันเป็น ผลลบกับน้องๆเรานะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยู ยี่สิบ ทีมนี้เป็นทีมชาติของเราครับ อย่างไรก็ตามแต่เนี่ย ไอ้สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เรานำเอามาคิดและนำมาพูด ตรงๆเลย ยู ยี่สิบ ทีมนี้เมื่อออกไปแข่งแล้วทุกชาติในเอเชียและบนโลกใบนี้เขาก็มองเป็นทีมชาติไทยหมดนั่นแหละครับ
เพื่อนบ้านในเอเชียของเราทุกประเทศเขาก็ไม่ได้มองแบบเราหรอกครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้เห็นใจเราด้วย และเรามองแบบนี้เขาก็ไม่ได้ชื่นชมว่า แฟนบอลไทยที่มองเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เป็นอื่นเนี่ย เขาก็ไม่ได้มาชื่นชมเราด้วย เผลอๆนะเขาก็จะแปลกใจและเราจะเป็นตัวประหลาดเปล่าๆที่ไม่เชียร์ทีมชาติตัวเอง อันนี้เป็นบทสรุปนะครับที่ เรานะครับไม่มีโอกาสครั้งต่อไปอีกแล้วครับครั้งนี้เป็นการ วัดเป็นวัดตายแล้วครับในการที่จะผ่านเข้ารอบลึกๆของเอเชียนคัพแล้วก็การลุ้นไปฟุตบอลโลก วงการฟุตบอลในชาติเราเนี่ยต้องการความสามัคคีครับและต้องการน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่จะ เดินทางไปร่วมกัน ในเส้นทางที่ ยาวไกลข้างหน้านะครับสิ่งใดก็ตามแต่ที่มันเป็นประเด็นที่จะทำให้เกิดปัญหาเนี่ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็ควรละเว้นนะครับให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้ครับ ที่กำลังจะต่อสู้กับศึกหนักเลย ในเดือนกุมภาพันธ์ ทัวร์นาเมนต์นี้เริ่มก่อน ยู สิบเจ็ด นะครับซึ่งจะเริ่มในเดือนเมษายน ก็ขอส่งกำลังใจให้น้องๆทุกคนครับฝึกซ้อมมาอย่างเต็มที่ ช่องภคินชาแนลจะรอให้กำลังใจทีมชาติไทยทุกชุดครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์ ฮู